มันเป็นนิทานที่ Classic มาก มันเป็นเรื่องจริงนะคุณ เหตุเกิดที่สหรัฐอเมริกา เขาส่งพนักงานผู้บริหารเนี่ยสองคนไปที่แอฟริกาไปขายรองเท้า คนที่หนึ่งโทรหาหัวหน้าเฮ้ยไม่มีโอกาสหัวหน้า คนที่นี่ไม่ไม่ใส่รองเท้ากันเลย เราขายไม่ได้แน่นอน ถ้าเราลงที่เนี่ยเราเจ๊ง หัวหน้าฟังแล้ว โอ้รอรอรอคนที่สองอีกหนึ่งสัปดาห์ คนที่สองก็โทรมา จากการสำรวจของผมนะครับ โคตรกูดที่นี่คือแหล่งทองคำครับหัวหน้า ไม่มีใครใส่รองเท้าเลยเราขายได้ถล่มทลาย อืมคุณฟังนิทานเรื่องนี้คุณคิดอะไร เขาเลยบอกว่าในโลกของการทำงานเนี่ย เราจะมีคนอยู่สองประเภทอะประเภทที่หนึ่งก็คือคนที่หนึ่งผู้บริหารคนที่หนึ่งมองไปปุ๊บมันเป็นไงคะ มันเจอแต่อุปสรรค มันเจอสิ่งที่ไม่ไหวจะเคลียร์ คนที่สองสถานการณ์เดียวกันมองเป็น opportunity มองเป็นสิ่งที่ต้องสร้างสรรค์ สิ่งที่มันมันมันยอดเยี่ยมอะทั้งที่สถานการณ์เดียวกัน ทีนี้เขาบอกให้คุณกลับมาที่ทำงาน ลองสังเกตพฤติกรรมผู้ทำงานแม้กระทั่งตัวคุณ ดูซิว่าจริงไหม